สลามมาเลกุม สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ย่าจะพามาเข้าครัวนะคะ วันนี้แม่ย่าจะพามาทำ กุ้งผัดผงกะหรี่นะคะ แต่แม่ย่าจะเอา มักกะโรนีผสมด้วยนะคะ ลองมาทำดูเนาะ ลองมาพลิกแพลงดูนะคะ เพราะว่าแม่ย่าเคยทำแต่ปูผัดผงกะหรี่นะคะ แต่วันนี้เราจะมาทำ กุ้งผัดผงกะหรี่นะผสมกับมักกะโรนีนะคะ นี่ค่ะ ส่วนผสมก็มี มักกะโรนีนะคะ แล้วก็มีกุ้ง แล้วก็มีมะเขือเทศนะคะ มีผงกะหรี่ กระเทียม หอมหัวใหญ่ น้ำตาลนะคะ แม่ย่าก็ ตั้งน้ำมันนะคะ พอน้ำมันร้อนเราก็ จะเอาส่วนผสมทุกอย่างมาผัดนะคะ แม่ย่าก็จะเอากระเทียมลงนะคะ กระเทียมลงไปก่อน เสร็จแล้วก็หอมหัวใหญ่เรานะคะ หอมแล้วเราก็ใส่กุ้งลงไปนะคะ กุ้ง แม่ย่าก็จะใส่ ผงกะหรี่แล้วก็ ซีอิ๊วขาวน้ำตาลนะคะ ผัดให้หอมนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาผงกะหรี่ลงไปนะคะ ซีอิ๊วขาวลงไป ผัดให้หอมนะคะ เสร็จแล้วเราก็ จะเอาไข่แม่ย่าตีไข่แล้วนะคะ ใส่ไข่สองฟองนะคะ ผัดไข่ให้สุกก่อน ผัดให้หอมนะคะ พอไข่สุกเราก็ จะเอา มะเขือเทศลงนะคะ ขอประทานอภัย นี่ค่ะ คลุกให้เข้ากันนะคะ ส่วนเราจะผสม ผงปรุงรสอะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะ ตามใจชอบนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเส้น มักกะโรนีลงไปนะคะ เราน้ำตาลลงไปค่ะ เข้าให้เข้ากันนะคะ ทำง่ายๆของในครัวเราค่ะ คนให้เข้ากันนะ กุ้งนี่มันสุกไวนะคะ เราชิมรส ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอา ผักลงไปนะคะ คลุกให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้ว ปิดไฟได้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟได้เลย นี่คือ ผัดมักกะโรนี ผงกะหรี่ กุ้งผงกะหรี่มักกะโรนีนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟได้เลย ลองไปทำดูนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ